โอเคครับ ก็สวัสดีกันครับพบกับ NayGameMerCh กันดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำมาโครปั๊มยากับตั้งโล่ครับ ของเมาส์ FANTECH THOR X9 นะครับ หรือว่า X9 Thor อันดับแรกครับ แล้วกดที่ Advanced Setting นะครับ เขาเขียนอะไร ปั๊มยา แล้วเสร็จแล้วกด New ครับ กด Record กดเลข3 3ครั้งครับ เลข3 3ครั้ง 1 2 3 แล้วก็เลข1ลงท้ายครับ1กด stop ครับ แล้วก็ delay 5ครับ อันนี้แล้วแต่ความใครแรงครับ แต่ผมปรับ delay 5ครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วกด save เสร็จแล้วก็ตั้งโล่นะครับ กด new ครับ กด record 4 3 ครั้งครับ 1 2 3 เลข5 3 ครั้งครับ 1 2 3 เลข6 6 เลข6 3 ครั้งครับ 1 2 3 เลข4 3 ครั้ง เลข5 3 ครั้ง เลข6 3 ครั้งนะครับ แล้วก็กดเลข1 1 ครั้งครับ ครับ เสร็จแล้วก็ปรับ delay 7ครับ ก็แต่คุณนะครับว่าท่านผู้ชมจะปรับ delay อะไร ผม delay 7ครับ เสร็จแล้วเราก็เช็คครับว่าเราเขียนถูกหรือเปล่า เสร็จแล้วเรากด save ครับ อันนี้ใครจะกดก็ได้นะครับ ไม่กดก็ได้ ถ้ากดมันจะกดปั๊มยารัวตั้งโลรัวนะครับ กดปุ่มค้าง แต่ผมไม่กดนะครับ ผมก็ติ๊กออก แล้วกด apply ครับ แล้วก็มาที่หน้าแรกนะครับ ปั๊มยานี่ครับ อันนี้ปั๊มยาครับเลข4แล้วกดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงเขียนว่ามาโครนะครับ แล้วก็กดปั๊มยาไป เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เลข5ตั้งโล่ นะครับ แล้วก็กด apply นะครับ ผมทำให้ดูครับ ผมเซฟก่อนครับ ครับแล้วกดปั๊มยานี่ครับ
You better know
นี่แล้วก็ตั้งโล่
fighting for.
เราทดสอบกันครับ
You are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will
นี่ครับ
be.
นี่ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ผมด้วยนะครับ นี่ครับถ้าเกิดเราจะกดปุ่มนี่ครับผมจะบอก กดปุ่มนี่ครับ ไอ้ข้างบนครับมันจะกดตั้งบังเกอร์รัวปั๊มยารัวนี่ครับผมกด เนี่ย ปั๊มยารัวครับ นะครับผมจะลองตั้งโล่รัวนะครับ นะครับมันรัวเลยครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ผมด้วยนะครับผมขอลาก่อนครับสวัสดีครับ